เสี่ยวเก้อ แกเป็นปีศาจรึไง อ่า แล้วแกจะขอความเมตตาจากฉันไหมล่ะ แกเจอทางตันแล้ว ยังไงฉันก็ต้องสูญเสีย ในใจของฉัน นายคือตัวเลือกที่ซีที่ดีที่สุดที่จะเป็นหัวหน้าตระกูลจ้าว แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมนายถึงต่อต้านฉัน ถ้าไม่ใช่เรื่องของฝ่าย ฉันอาจจะเป็นเพื่อนของนาย เป็นเพราะลูกพี่ลูกน้องของนาย เสี่ยวเจียง หลังจากที่ฉันตาย ตระกูลเจียง ตระกูลซิ่นจะไม่ยอมปล่อยนายไป จากนั้นฉันก็จะทำลายตระกูลเซี่ยด้วย ชนะราชาหรือเอาชนะโจรเขามีจิตวิญญาณของราชา ฮ่า เสี่ยวเก้อ เพื่อเห็นแก่ตระกูลของฉัน ฉันจะจบมันเอง คนตายที่หลงในหนทางแห่งความมืด จงฟังการกล่าวของบุตรแห่งความมืด จงเปิดประตูนรก ฮ่าฮ่า นี่มันสุดยอดจริงๆ ในอนาคตฉันจะต้องใช้มันได้อย่างดี ที่รัก อย่างที่ฉันพูด ฉันจะพาเธอกลับบ้าน คุณ คุณคือเสี่ยวเก้อจริงๆเหรอ หึ เธอเป็นอะไร คุณทัน ฉันกลัวแทบตาย ฉันคิดว่าฉันโดนผีหลอกไปแล้วจริงๆ นี่มันอันตรายนะ นี่คุณจะทำอะไรน่ะ ตอนบนรถผมจะไม่แปลนะ มันก็อันนั้นแหละ มันกำลังกินตับกันอยู่ เรามาช้าไป การต่อสู้จบลงแล้ว กัปตัน ค้นพบร่างของผู้นี้กับราชาดาบหอกทองคำอะไร เป็นที่รู้จักในฐานะดาบเล่มแรกของเจียงเป่ย แต่ต่อหน้าเขามันก็ไร้ประโยชน์ เพื่อที่จะชนะราชาทองคำ เคยฆ่านักประตูปืนมือทองคำสามสิบเจ็ดนาย ปรมาจารย์สิบอันดับแรกในดินแดนไล่ล่าจินบูถูกเธอฆ่า ฉันไม่เคยคิดว่าจะมาตายในที่แบบนี้ เขาสามารถฆ่านักฆ่าหลายคนตายภายในพริบตา เขาจะเป็นปีศาจแบบไหนกัน